เอ๊ะผลผลิตปีนี้มันก็ดีอยู่นะอยากได้รถกระบะใส่ยาคันเด้มาไว้ใส่เนาะแต่เขาเป็นเกษตรกรนี่แหล้วมันสิออกได้บ่มันก็สิยากแท้ยากบ่เนาะนี่เนาะ
นั่นดิพ่อ พ่อพ่อดูร้านนี้สิพ่อเนี่ย สีคิ้วรวมรถเนี่ยเขาบอกเกษตรกรก็ออกรถได้นะ
ไหนมาดูสิแต่ใส่เบิ่งดูอ้าว
เพีย
เอามันออกได้หรือตัวเนี่ย
ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่จำเป็นต้องมีเงิน
โอ้เอาไปใส่คันก็น่าล่ะไปล่ะไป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 เบิ่งจากเขาไว้ใส่ในไห้เนี่ยนะไป
พี่เขาหล่อๆแบบนี้น่าจะใจดีนะเนี่ย
โอ้ ลองไปเบิ่งกันแล้ว
พ่อพ่อถึงแล้วดูสิ มีแต่รถสวยๆ
ไปไปเข้าไปดู
สวัสดีครับลุง
สวัสดีสวัสดี
สนใจรถรุ่นไหนครับผมสิพายางเบื้องก่อนบัดนี้
อยากได้ยังตาต้านี่นะเขาว่าตาต้า
ตาตาแมันบ่ลุง
เออ
บ้า
ใส่
ไป
งานเขาว่าใส่งานดี
ครับนี่นี่นี่ตาตาตาจอดอยู่นี่ครับลุงโตโยต้าเด้ผมมันตาตาเด้นี่
นี่
ครับ
นี่
นี่ครับโตโยต้าวีโก้คันนี้ครับรถปืนเขามาเลยรถสวยๆครับสีเดิมทั้งคันครับลุงครับ
โอ้งามอยู่งามอยู่
งามบ่ลุงคันนี้
งามงาม
มักบ่ล่ะลุง
มากอยู่แล้วแต่ ทำไมสนาที่ออกได้บ่ล่ะ
ออกได้อยู่ครับสาวไทยเท่านะออกสบายด้วยเอกสารบ่หลายครับใส่เอกสารนิดเดียวครับผม
แม่นบ่ มาบ่ลูก มา
อ่า
เอาเอาก็เอาเด้อจะออกไง
ไป ลุงมาคันนี้เห็นบ่
คันนี้ละ
เออลุงเจ้าเคยผ่อนรถผ่อนอย่างอยู่บ่ครับ
บ่มาออกมึงนี่เป็นคันแรกเลย
ครับลุงมีเออสมุดสีเขียวอยู่บ่
มีอยู่เนี่ยมีแต่สมุดเขียวเนี่ยแหละออกได้บ่เนี่ย
สมุดเล่มเขียวครับออกได้ครับออกง่ายไม่ต้องใส่สำเนาซีดีมาควบด้วยนะครับลุงครับนะครับ ลุงมักอยู่บ่รถคันนี้
มักมักมักครับ
มักอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
พร้อมเฮ็ดสัญญาเลยบ่มื้อนี้
พร้อมเลยแล้ว
ครับผม ออกรถบ่ต้องใส่เงินจักบาทเลยครับลุง
ว้ายแจ๋ว
ไฟแนนซ์มา
เซ็นตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ รออนุมัติสามวันนะคะ
ยาลูกค้าผ่านแล้วตัวนี่เซ็นไปเมื่อสามวันที่แล้วเราโทรหาลูกค้าก่อนเนาะ ฮัลโหลครับลุง รถโตโยต้าวีโก้สีน้ำตาลผ่านแล้วเด้อครับลูกค้าไอ้ลุงรับรถเมื่อใดเนี่ย โอเคครับโอเคมารับรถได้เลยครับขอบคุณครับ
สีคิ้วรวมรถออกง่ายได้ทุกอาชีพ